ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Verse วันนี้เราจะพาคุณทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ากับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ล้ำสมัยและลึกลับที่สุดที่เคยถูกพัฒนา นั่นคือ RAH-66 Comanche รุ่นปี 2026 เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนและโจมตีแบบล่องหน ที่มีประวัติอันยาวนานตั้งแต่ยุค 90 และแม้ว่าจะเคยถูกยกเลิกไปแล้ว แต่ในปี 2026 นี้มันได้กลับมาอีกครั้งพร้อมเทคโนโลยีที่ถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ห้องนักบินสุดล้ำยุคความสามารถในการพรางตัวที่ไร้เทียมทาน และสมรรถนะที่น่าทึ่งทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของเฮลิคอปเตอร์แห่งอนาคต เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย แค่เพียงแรกเห็นคุณก็จะรู้ได้ทันทีว่าเจ้านี่ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดา ตัวลำเครื่องถูกออกแบบมาเพื่อพรางตัวโดยเฉพาะ ด้วยโครงสร้างที่มีเส้นสายเฉียบคม วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และการออกแบบที่สะท้อนคลื่นเรดาร์ออกทำให้มันแทบไม่สามารถถูกตรวจจับได้ด้วยเรดาร์ เหมือนกับเครื่องบินล่องหนอย่าง F-35 ตัวลำมีขนาดกระทัดรัดพื้นผิวเฉียงลาดคล้ายใบมีดจากอนาคต แม้กระทั่งใบพัดหลุมล้อและท่อไอเสียก็ถูกออกแบบมาให้ลดการมองเห็นด้วยความร้อนและเสียง ใบพัดหลัก 5 ใบทำจากวัสดุคอมโพสิตคุณภาพสูง เสียงเบาและทนทาน ในรุ่นปี 2026 นี้ยังมีการปรับปรุงระบบลดเสียงให้เงียบยิ่งขึ้น ใช้โรเตอร์ท้ายแบบปิดและระบบเก็บล้ออัตโนมัติเพื่อลดแรงต้านลมในขณะบิน มีระบบพับใบพัดอัตโนมัติที่ทำให้สามารถเข้าไปเก็บในที่แคบๆ เช่นภายในเครื่องบิน C-130 หรือเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้ง่ายดาย เรียกได้ว่าความคล่องตัวของมันไม่เป็นสองรองใคร เข้ามาดูภายในกันบ้างห้องนักบินของ RAH-66 เป็นแบบ 2 ที่นั่งเรียงตามแนวลำตัว นักบินนั่งด้านหลังและเจ้าหน้าที่ระบบหรือนักบินร่วมจะนั่งข้างหน้า ทั้งสองตำแหน่งติดตั้งหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบแบบ Glass Cockpit พร้อมหน้าจอสัมผัสมัลติฟังก์ชันที่ควบคุมระบบทั้งหมดในเครื่องบินได้จากปลายนิ้ว และยังมีระบบแสดงข้อมูลผ่านหมวกนักบินที่แสดงเป้าหมาย แผนที่และข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์ เบาะนั่งแต่ละที่หุ้มเกราะและสามารถรองรับแรงกระแทกได้ มีระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ซึ่งช่วยให้การควบคุมเป็นไปอย่างแม่นยำและน้ำหนักเบา ในรุ่นปี 2026 ยังมาพร้อมระบบช่วยยิงแบบ AI ที่สามารถเลือกเป้าหมายและคำนวณการโจมตีให้อัตโนมัติ ช่วยลดภาระให้กับนักบินในสถานการณ์กดดันสูง ภายในห้องนักบินยังติดตั้งระบบลดแรงสั่นสะเทือน ระบบสื่อสารตัดเสียงรบกวนและระบบควบคุมอุณหภูมิที่ปรับได้ ช่วยให้การบินระยะไกลไม่เหนื่อยล้า มาพร้อมระบบมองกลางคืนในหมวกนักบิน และเทคโนโลยี HUD รุ่นใหม่ที่สามารถแสดงข้อมูลได้แม้ในสภาวะแสงจ้า มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้าง Comanche ใช้เครื่องยนต์โฮเนเวลที่ 800 จำนวน 2 ตัวให้แรงม้ารวมกว่า 3,000 แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 170 นอต หรือประมาณ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรัศมีทำการรบอยู่ที่ประมาณ 480 กิโลเมตร และสามารถเติมน้ำมันกลางอากาศหรือใช้ถังเสริมเพื่อเพิ่มระยะได้ จุดเด่นคือความคล่องตัวอย่างมาก ด้วยโครงสร้างน้ำหนักเบาระบบคอมพิวเตอร์การบินขั้นสูงและโรเตอร์ที่ตอบสนองได้ดีทำให้สามารถบินเลี้ยวแคบหลบหลีกกระทันหันหรือบินระดับต่ำแนบพื้นได้อย่างง่ายดาย เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ควบคุมง่ายแต่ทรงพลัง ในเรื่องอาวุธ RAH-66 ติดตั้งปืนกลหมุนขนาด 20 มิลลิเมตร แบบ 3 ลำกล้องที่หัวเครื่องยิงตามการมองของหมวกนักบินได้อย่างแม่นยำ ที่พิเศษคืออาวุธหลักซ่อนไว้ภายในลำเครื่อง มีช่องบรรจุอาวุธล่องหนที่สามารถติดตั้งจรวดเฮลไฟร์ได้ถึง 6 ลูกหรือจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศแบบสติงเกอร์ก็ได้ โดยไม่เพิ่มสัญญาณเรดาร์ หากต้องการอำนาจการยิงเพิ่มยังสามารถติดตั้งอาวุธภายนอกได้ เช่นรางจรวดอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือจรวดเสริมแต่จะแลกกับความสามารถในการพรางตัว ระบบใหม่ในรุ่น 2026 ยังมีระบบรบกวนเรดาร์และตัวปล่อยเป้าลวงเพื่อต้านมิสไซล์ทั้งแบบอินฟราเรดและเรดาร์ ในภารกิจลาดตระเวน Comanche เต็มไปด้วยเซ็นเซอร์ล้ำยุคทั้งเรดาร์แบบสร้างภาพ Synthetic Aperture Radar กล้องซูมความละเอียดสูง เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และระบบฟังสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลทั้งหมดสามารถถ่ายทอดไปยังศูนย์บัญชาการหรือทหารภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์ พูดถึงราคากันบ้าง RAH-66 Comanche ปี 2026 ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ราคาถูกราคาต่อเครื่องอยู่ระหว่าง 45-55 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับการติดตั้งอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งแม้จะแพงแต่ก็ยังถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสามารถและบทบาททางยุทธวิธีของมัน ในปัจจุบันกองทัพสหรัฐวางแผนจะใช้ Comanche ในภารกิจเฉพาะทางเช่น ลาดตระเวนลึกในพื้นที่ศัตรูสนับสนุนการโจมตีรถถังและปฏิบัติการลับที่ต้องการความเงียบและล่องหน มีหลายประเทศพันธมิตรที่แสดงความสนใจ โดยเฉพาะประเทศในเอเชียอย่างเกาหลีใต้และญี่ปุ่นที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถบินในภูมิประเทศแคบและซับซ้อนได้ จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรน รุ่นใหม่สามารถควบคุมหรือประสานงานกับโดรนกลางภารกิจได้ทำให้มันกลายเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่ซ่อนตัวจากเรดาร์ได้ในเวลาเดียวกัน เป็นการผสมผสานระหว่างยุคเก่ากับอนาคตของสงครามสมัยใหม่ ความอยู่รอดของ Comanche ก็สูงมาก มันสามารถตรวจจับการถูกล็อกเป้าหมายได้ในทันที และตอบสนองด้วยการปล่อยเป้าลวง ติดตั้งระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ และมีเกราะที่ทนต่อกระสุนและแรงระเบิดในระดับสูง เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เหมาะกับภารกิจเสี่ยงสูง จากมุมมองของนักบิน Comanche ควบคุมง่าย และตอบสนองเร็วระบบช่วยบินและ AI ทำให้นักบินสามารถโฟกัสกับภารกิจได้มากว่าการควบคุมทิศทางลำตัว มีการฝึกอบรมผ่านระบบจำลองเสมือนจริงที่ละเอียดมาก รองรับทุกสถานการณ์ สุดท้ายนี้ RAH-66 Comanche ปี 2026 ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์แต่มันคือสัญลักษณ์ของนวัตกรรม การฟื้นฟูสิ่งที่ถูกยกเลิกให้กลับมาทันสมัยและล้ำหน้า มันแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีการบินไม่เคยหยุดนิ่ง และในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็ว เฮลิคอปเตอร์อย่าง Comanche คือคำตอบที่เหมาะสมของสนามรบในอนาคต ขอบคุณที่ติดตามชมรีวิววันนี้ หากคุณชื่นชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวยานพาหนะสุดล้ำในตอนต่อไป คุณกำลังชมอยู่กับ Car Verse